สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับวันนี้สำหรับใครที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะไม่รู้นะว่าช่วงเวลาที่พี่แฮมอัดเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างเช้ามากๆครับวันนี้พี่แฮมตื่นเช้าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็นอนไม่หลับครับดังนั้นก็ออกมาทำงานดีกว่าครับออกมาทำสิ่งที่ตัวเองอยากรักดีกว่านั่นก็คือรายการของช่องตัวเองนะครับคดีที่อยากเล่าเพราะว่าเราก็มีไมค์มีอุปกรณ์อะไรในการอัดเสียงอยู่แล้วดังนั้นพี่แฮมก็รู้สึกว่างั้นก็ลงมาอัดละกันเพื่ออย่างน้อยครับจะได้ส่งเสียงนี้ไปกล่อมใครหลายๆคนให้หลับแทนพี่แฮมได้ใช่ไหมครับซึ่งช่วงเวลานี้ก็ประมาณยังไม่ 6 โมงเช้าเลยดังนั้นถ้าเกิดมีเสียง เหล่าสัตว์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาเนี่ยบางทีน้องหมาก็ชอบเห่าช่วงเช้าๆพี่แฮมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนาะก็เสียงนกนะครับเหล่าสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยจะออกมาหากินตอนเช้าเข้ามารบกวนคลิปนี้เล็กๆน้อยๆยังไงพี่แฮมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับรวมถึงเสียงพี่แฮมเองครับถ้าเกิดยังมีสลึมสลือเล็กน้อยเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเล่าไปเล่ามาน่าจะตื่นเองนะครับ <laughs> สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่แฮมคิดว่ามันค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับมันเป็นอีกหนึ่งมุมมองของคนที่เกิดมาแล้วมีคู่แฝดครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าแฟนๆรายการพี่แฮมมีใครที่เป็นคู่แฝดกันบ้างหรือเปล่าแต่แบบพี่แฮมเองครับก็จะรู้จักเพื่อนที่มีคู่แฝดเหมือนกันแต่ว่าน้อยมากๆเลยครับซึ่งเรื่องราวของแฝดเนี่ยมันมีอะไรที่มหัศจรรย์เยอะมากๆอย่างเรื่องราวที่พี่แฮมจะเล่าให้ฟังในวันนี้มันเป็นหนึ่งในเรื่องมหัศจรรย์ซึ่งสุดท้ายแล้วกลับกลายมาเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรานะครับแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีตอนนี้พี่แฮมคิดว่าฟังได้ครับแล้วก็อยากให้ฟังด้วยเพราะว่ามันจะได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างเลยครับจากเรื่องที่พี่แฮมเล่าไปซึ่งต่อให้เราไม่ใช่คู่แฝดเนี่ยเราก็สามารถนำข้อคิดนะครับหรือว่าบทเรียนเหล่านั้นไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้เอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วครับมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับต้องเริ่มต้นที่ฝาแฝดคู่หนึ่งครับที่มีชื่อว่าเคลล่าบิงแฮมแล้วก็เคลลี่บิงแฮมชื่อก็คล้ายกันอยู่แล้วใช่ไหมครับหน้าตานี่ยิ่งไปกว่าชื่อนะครับคือต้องบอกว่าฝาแฝดคู่นี้มีหน้าตาแล้วก็รูปร่างที่แบบเหมือนกันมากๆตั้งแต่เกิดแม้แต่พ่อแม่เองเนี่ยเอาจริงๆก็ยังมีเรียกสลับกันนะครับบางครั้งก็ยังสับสนอยู่เลยทั้งคู่เติบโตท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ดีครับได้รับความรักแล้วก็ความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรอบข้างมาโดยตลอดแถมทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเป็นพี่น้องที่แบบรักกันมากๆพวกเขาช่วยเหลือกันครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยก็จะคอยปรึกษากันตลอดมาจนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี 2016 ตอนนั้นเคลล่าและก็เคลลี่บริงแฮมเนี่ยก็มีอายุได้ 24 ปีแล้ว ทั้งสองคนนี้เรียนเก่งมากๆเลยครับ แถมเธอยังชอบเรียนเหมือนกันอีก โอ้โห แปลกมากๆเลยเนาะ หน้าตาก็เหมือนกัน นิสัยก็เหมือนกัน ชอบเรียนหนังสือก็ชอบเรียนในแขนงวิชาเดียวกันอีก โดยตอนที่อายุ 24 เนี่ย ทั้งคู่เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 เลยนะครับ ของมหาวิทยาลัย Medical University of South Carolina หรือจะมีตัวย่อว่า MUSC นั่นเอง ปรากฏว่าในเดือนนั้นครับ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีการสอบวัดระดับครับ หรือว่าวัดคะแนนนั่นเอง ซึ่งก็ทำเหมือนกับคณะอื่นๆที่เขาทำกัน เคลล่าและก็เคลลี่เนี่ยก็เข้าร่วมการสอบด้วย โดยทั้งคู่ครับถูกจัดให้นั่งทำข้อสอบที่โต๊ะตัวเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเขาจะมีการเว้นระยะห่างออกจากกันราวๆ 4-5 ฟุตนะครับ ซึ่งก็ไกลพอสมควรนะเพื่อนๆก็เป็นเมตรเหมือนกัน แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการลอกข้อสอบเกิดขึ้น หรือว่ามีการแอบดูข้อสอบขึ้น เพราะว่าระหว่างคู่แฝดทั้งสองคนเนี่ยจะมีการให้ผู้คุมสอบนั่งคั่นตรงกลางทั้งคู่เอาไว้อีกครั้งหนึ่งครับ ปรากฏว่าในระหว่างที่ทำการสอบเนี่ยได้มีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เหมือนดูแลการสอบนะเป็นคุณครูคุมห้องสอบเนี่ยเขาก็เกิดข้อสงสัยว่าฝาแฝดสองคนเนี่ยอาจจะทำการร่วมมือกันทุจริตโกงการสอบหรือเปล่านะเขาก็เลยเดินไปสะกิดแบบเหมือนคุณครูผู้คุมสอบที่นั่งตรงกลางคั่นสองคนนั้นไว้อะครับก็บอกประมาณว่าเนี่ยจับตาดูเคลล่ากับเคลลี่เอาไว้ดีๆนะคือจับตาดูเอาไว้ชนิดที่ว่าเป็นพิเศษมากกว่าเด็กคนอื่นๆเลย ในตอนนั้นทางผู้คุมสอบก็เห็นพฤติกรรมผิดปกติอะไรหลายๆอย่างครับคือผู้คุมสอบเนี่ยเขาพบว่าเคลล่ากับเคลลี่เนี่ยชอบทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างเช่นชอบพยักหน้าเหมือนกันหลายครั้งครับซึ่งลักษณะเหล่านี้มันเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆคนกำลังส่งสัญญาณอะไรหากันอยู่หรือเปล่านะบางครั้งเนี่ยฝาแฝดคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็ชอบดันเก้าอี้ไปด้านหลังแบบดังคลืดเนี่ยลักษณะนี้เพื่อนๆน่าจะจินตนาการออกใช่ไหมครับหรือบางครั้งฝาแฝดบางคนเนี่ยก็พยายามที่จะเหมือนเอียงกระดาษคำตอบให้แฝดอีกคนนึงเห็น พฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ครับถูกนำไปรายงานต่อศาสตราจารย์คนนั้นทันทีอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเพียงแค่ความสงสัยในพฤติกรรมใช่ไหมคือมันก็ไม่ได้แบบโท่งๆแบบโยนกระดาษให้กันหรือว่าส่งคำตอบหรือว่าบอกให้กันแบบลักษณะที่ว่าผิดอย่างชัดแจ้งครับดังนั้นทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่ความสงสัยว่าทั้งสองคนอาจจะทุจริตการสอบหรือว่าลอกข้อสอบกันนั่นเองสุดท้ายความสงสัยมันก็ไม่ได้ไปหยุดชะงักหรือว่าไปเบรกการสอบแต่อย่างใดการสอบก็ผ่านพ้นไปอย่างดี เคลล่าและก็เคลลี่ครับไม่ได้ถูกเรียกตัวหรือว่าสั่งให้เหมือนกับไล่ให้ออกจากการสอบเธอก็ทำมันจนสำเร็จได้จนกระทั่งผลการสอบออกมาครับเพื่อนๆ ปรากฏว่าคะแนนของทั้งคู่เนี่ยมันดันใกล้เคียงกันแบบใกล้เคียงมากๆเลยครับมันมากเกินกว่าที่จะมีคนเชื่อได้ว่า นี่คือเรื่องบังเอิญ ดังนั้นแน่นอนว่าจากพฤติกรรมแปลกๆที่ถูกรายงานเอาไว้ ถูกหมายหัวเอาไว้ บวกกับคะแนนสอบที่ออกมาเรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆ สิ่งนี้ทำให้เคลล่าและก็เคลลี่เนี่ยถูกทางมหาวิทยาลัยกล่าวหาว่าทุจริตการสอบทันทีครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้สร้างความเสียใจให้กับทั้งคู่เป็นอย่างมาก เพราะพวกเธอเนี่ยยืนยันเลยนะว่ามันไม่มีการโกงข้อสอบอย่างแน่นอน พวกเธอเป็นเพียงผู้บริสุทธิ์ที่ถูกกล่าวหาเท่านั้น เคลล่าและเคลลี่ได้เข้าไปให้การกับสภามหาวิทยาลัยเลยครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เธอโดนกล่าวหา เกี่ยวกับคดีการทุจริตที่เธอถูกกล่าวอ้าง โดยทางเคลลี่เนี่ยก็อธิบายว่าตัวเธอกับฝาแฝดเนี่ยที่ชื่อเคลล่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วมีคะแนนการสอบที่ใกล้เคียงกันมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยนะ เรียกว่าตั้งแต่สมัครเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1หรือว่าป.1 เนี่ยคะแนนสอบก็ไล่เลี่ยกันมาตลอด ยิ่งโตขึ้น ยิ่งจากประถมมาสู่ชั้นมัธยมเนี่ยปรากฏว่าคะแนนเนี่ยมันก็ยิ่งใกล้เคียงกันมากเข้าไปอีกครับ คือเรียกว่ายิ่งโตออกมาเนี่ยคะแนนสอบมันก็ยิ่งใกล้กันใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆพวกเธอยังได้นำพวกหลักฐานประวัติการสอบครับ คะแนนการสอบที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยเอามาอธิบายในสภาวิทยาลัยด้วยนะครับ ซึ่งพวกเธอก็บอกว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยที่คะแนนมันใกล้กันมากกว่านี้ตอนนั้นไม่ได้นั่งติดกันด้วยซ้ำดังนั้นมันไม่มีทางเลยครับที่พวกเธอเนี่ยจะลอกข้อสอบกัน การที่คะแนนออกมาใกล้กันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของฝาแฝดเคลลี่และก็เคลล่าเป็นอย่างมากครับ และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญเลย ซึ่งฝาแฝดคู่นี้เอาไปเป็นแบบเหมือนหลักฐานหลักเลย ก็คือตอนที่พวกเธอเนี่ยไปสอบเกี่ยวกับการวัดความถนัดด้านวิชาเลข แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษครับ ซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของอเมริกาทุกคนเนี่ยต้องสอบวิชาความถนัดลักษณะนี้ ปรากฏว่าคะแนนทั้งสองคนน่ะออกมาเท่ากันแบบเป๊ะเลยครับ ซึ่งการสอบครั้งนั้นครับทั้งสองคนไม่ได้นั่งใกล้กันเลย ไม่ได้นั่งติดกันเลย แต่คะแนนกลับออกมาเท่ากันแบบเป๊ะๆทางคณะกรรมการครับที่ตัดสินคดีนี้ก็เลยกลับไปถามเรื่องอื่นๆบ้างครับ เขาไปถามว่าอ้าวแล้วเรื่องที่ทั้งสองคนชอบแบบเหมือนพยักหน้าให้กันอยู่บ่อยๆนะไม่รู้พยักหน้าให้กันหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าชอบพยักหน้าอยู่ในห้องสอบหลายๆครั้งเนี่ยจะอธิบายอย่างไร ทั้งสองคนก็อธิบายครับว่าการที่พวกเธอพยักหน้าเนี่ยมันเป็นการพยักหน้าเพื่อแสดงถึงความเข้าใจ คือหลายๆคนครับพอเวลาเข้าใจอะไรบางอย่างก็จะมีการเหมือนพยักหน้ากับตัวเองใช่ไหมดังนั้นครับทั้งสองคนนี้ก็บอกเหมือนกันว่าการพยักหน้าของพวกเธอเนี่ยมันเป็นการพยักหน้าเวลาที่พวกเธอเข้าใจในตัวข้อสอบที่มันปรากฏขึ้นบนจอคอมพิวเตอร์ครับดังนั้นมันไม่ใช่การส่งสัญญาณให้กันแต่อย่างใดแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เธอเนี่ยเข้าใจแล้วเธอก็เหมือนพยักหน้าเหมือนเราอ่านโจทย์เราเข้าใจเราก็พยักหน้าซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้พี่แฮมก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นครับเผลอพยักหน้าเหมือนกันเนาะพอเวลาที่ฟังสิ่งที่พี่แฮมอธิบายก็ เข้าใจแล้วก็มีการพยักหน้า อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะแสดงทั้งหลักฐานครับเกี่ยวกับผลสอบในอดีต หรือว่าการอภิปรายเรื่องของการพยักหน้า สุดท้ายเนี่ยทางเคลล่าแล้วก็เคลลี่ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงอยู่ดี ทั้งคู่ก็แบบโหรับไม่ได้ครับ พวกเธอแบบรู้สึกว่าพวกเธอบริสุทธิ์อะมาถูกกล่าวหาแบบนี้ เธอก็เลยต้องยื่นอุทธรณ์ต่อคณบดีของมหาวิทยาลัย พวกเธอก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยการสอบที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยพวกเธอไม่เคยแบบนั่งใกล้กันขนาดนี้ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่พวกเธอเนี่ยนั่งอยู่บนโต๊ะเดียวกัน แต่การนั่งอยู่บนโต๊ะเดียวกันนั้นน่ะมันก็มีคุณครูคุมสอบนั่งคั่นกลางอีก มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เธอจะลอกข้อสอบกัน มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่เธอจะลอกข้อสอบกันตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งมาสอบติดแพทย์ในมหาวิทยาลัยกันได้วิธีการลอกข้อสอบมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่จะทำให้เธอสามารถเรียนในสาขาวิชาที่มันค่อนข้างยากอย่างแพทยศาสตร์ได้ขนาดนี้ หลังจากสู้คดีมาอย่างยาวนาน สุดท้ายเคลล่าก็เคลลี่ก็ได้รับการตัดสินว่าไม่มีความผิดครับเพื่อนๆ ฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะโล่งใจใช่ไหมแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้นครับ เพราะว่าเคลล่าแล้วก็เคลลี่เนี่ยพ้นผิดเป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้วก็จริงแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสำหรับชีวิตทั้งสองคนครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยถูกสังคมตีตราแล้วก็ตัดสินว่า มีความผิดไปแล้วครับ เรียกว่าภาพลักษณ์ของทั้งคู่มันป่นปี้ไปหมดแล้ว ทั้งเคลล่าแล้วก็เคลลี่ถูกเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยแอบนินทาครับ รวมถึงมีคนเนี่ยไปโพสต์แขวะเธอบนโซเชียลมีเดียกันอย่างสนุกสนานเลยคือในช่วงแรกๆครับ ในช่วงเรื่องราวที่ทั้งคู่เนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงเนี่ย ข่าวมันก็แบบสะพัดไปทั่วหมดแล้ว คนมันก็เลยไปปักใจเชื่อหมดแล้วครับว่าเคลล่ากับเคลลี่เนี่ยไม่ได้เก่งจริงหรอก พวกนี้ไอ้พวกขี้โกง เธอมันโกงข้อสอบ ต่อมาเนี่ยแม้ว่าเวลาต่อมามีการสู้คดีจนกระทั่งทั้งคู่พ้นผิดแต่มันก็สายไปแล้วครับ เรื่องของการโกงข้อสอบโดยใช้ประโยชน์จากการเป็นคู่แฝดเนี่ย ปรากฏว่ามันโด่งดังไปไกลชนิดที่กู่ไม่กลับเลย ซึ่งก็เป็นธรรมดาใช่ไหมครับ ธรรมดาของโลกเลยเนาะ ข่าวดีๆเนี่ยมันไปไม่ไกลครับ แป๊บเดียวคนก็ลืม เพราะว่าคนไม่ชอบพูดถึงข่าวดีนะครับ พี่แฮมก็ไม่เข้าใจ แต่พอเป็นเรื่องไม่ดี เรื่องแย่ๆ เรื่องที่นินทากันเนี่ย โอ้มันไวมากๆครับ มันไปแบบรวดเร็วทีเดียว สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อเคลล่าแล้วก็เคลลี่เป็นอย่างหนัก แม้แต่เพื่อนสนิทของเธอครับ ไม่น่าเชื่อว่าเพื่อนสนิทที่คบหากันมาเป็นเวลามากกว่า10ปีเนี่ย ก็ยังตีตัวออกห่างครับ ไม่อยากคบด้วย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวจะถูกลากไปนินทาด้วย หรือว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต่นั่นเอง สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องแบกรับปัญหาทั้งหมดก็คือเคลล่าแล้วก็เคลลี่คู่แฝดคู่นี้นั่นเอง พวกเธอนี่เครียดมากครับ ถึงขนาดกินไม่ได้ นอนไม่หลับ สุขภาพก็แบบพังย่ำแย่ไปหมดเลย สุดท้ายมันน่าเศร้ามากๆเพื่อนๆที่พวกเธอทั้งสองคนต้องจำใจลาออกครับลาออกจากมหาวิทยาลัยแพทย์ที่เธอศึกษาอยู่ในเดือนกันยายนปี 2016 นะครับตามคำแนะนำของคณบดีด้วยเนาะคือพวกเธอเนี่ยก็พูดง่ายๆครับพวกเธอก็คงเศร้ามากๆแล้วก็มันก็ส่งผลกระทบต่อการเรียนของเธอมากๆสุดท้ายเรื่องก็ไปถึงคณบดีอะครับอาจจะมีการเข้าไปขอคำปรึกษาซึ่งคำปรึกษาคำแนะนำของคณบดีก็คือลาออกไปดีกว่าแล้วก็แน่นอนว่าทั้งสองคนก็ไม่รู้จะอยู่ฝืนไปทำไงครับอยู่ท่ามกลางสังคมที่แบบนินทาจับจ้องจับผิดแล้วก็ไม่มีใครคบหาเธอสุดท้ายก็ต้องออกไปทั้งคู่เลยแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เคลล่าแล้วก็เคลลี่เนี่ยหัวใจแบบแตกสลายมากๆความฝันที่ทั้งคู่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กครับก็คือการเป็นคุณหมอนั่นเองทั้งคู่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยปรากฏว่าความฝันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วครับและมันน่าเจ็บปวดตรงที่เธอยอมทิ้งความฝันทั้งหมดทั้งนั้นที่เธอไม่ได้ผิดอะไรเลยแม้แต่น้อย หลังจากลาออกจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเคลล่ากับเคลลี่ก็ได้ตัดสินใจฟ้องร้องมหาวิทยาลัยไปเลย พวกเธอเนี่ยฟ้องมหาวิทยาลัย Medical University of South Carolina หรือว่า MUSC สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น โดยทั้งสองคนไปจ้างทนายมาช่วยทำคดีด้วยนะครับ แล้วก็มีการไปว่าความกันที่ศาลของเมืองชาร์ลสตันในรัฐเซาท์แคโรไลนากันเลยทีเดียว โดยตอนนั้นครับทนายของทั้งคู่ก็ได้นำหลักฐานต่างๆ เช่น ประวัติการศึกษาของทั้งสองคน เพื่อแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมีคะแนนที่เหมือนกัน แล้วก็ใกล้เคียงกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว รวมถึงมีนักจิตวิทยาครับ ซึ่งเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญแล้วก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับฝาแฝดมาอย่างยาวนาน โดยนักจิตวิทยาคนนี้มีชื่อว่าแนนซี่เซเกิลครับ เธอเนี่ยได้ให้การว่าความจริงแล้วเรื่องราวแบบนี้มันเกิดได้เยอะมากๆกับคู่ฝาแฝด มันน่าแปลกใจซะอีกนะ ถ้าทั้งสองคนนี้มีคะแนนการสอบที่มันไม่ใกล้เคียงกันหรือว่ามันห่างกัน เธอยังบอกอีกว่าฝาแฝดเนี่ยมันมีสายสัมพันธ์พิเศษครับ ที่คนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยยากจะเข้าใจได้ และนี่ไม่ใช่กรณีครั้งแรกที่ฝาแฝดบนโลกใบนี้ เคยถูกร้องเรียนว่ามีการโกงข้อสอบ เพราะว่าบนโลกใบนี้เนี่ยยังมีฝาแฝดอีกหลายๆคู่เลยครับที่ถูกร้องเรียนว่ามีการโกงข้อสอบเกิดขึ้น ซึ่งมันพบเห็นได้เยอะมากๆ ซึ่งหากคนที่เข้าใจพฤติกรรมของฝาแฝดจริงๆเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญครับ ที่พวกเขาเนี่ยจะมีผลการเรียนหรือว่าผลการสอบที่ใกล้เคียงกัน แต่สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดจากแนวโน้มทางพันธุกรรมที่ไปในทางเดียวกัน แถมพวกเขาทั้งคู่เนี่ยยังถูกเลี้ยงขึ้นมาใช่ไหมยังถูกเลี้ยงแล้วก็เติบโตขึ้นมาภายใต้สภาพแวดล้อมเดียวกันอีกต่างหาก ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ นักจิตวิทยาคนนี้เชื่อว่ามันคือสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว หลังจากที่ต่อสู้กันในชั้นศาลยาวนานถึง 5 ปี สุดท้ายครับเคลล่าและก็เคลลี่ได้รับการตัดสินให้ชนะคดีนี้และทางมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับทั้งคู่เป็นเงินถึง 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 52.3 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับหลังจากชนะคดีนี้ครับคู่แฝดเคลล่าและก็เคลลี่ก็ตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งตอนนี้พวกเธอมีแรงบันดาลใจใหม่ๆแล้วครับคือเดิมเนี่ยอยากเป็นคุณหมอใช่ไหมอยากไปช่วยเหลือคนแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรละไม่ได้อยากเป็นคุณหมอครับพวกเธอเห็นแล้วว่ามันมีอาชีพอื่นนะที่ช่วยเหลือเธอได้อาชีพนั้นก็คือ นักกฎหมายครับเพื่อนๆนักกฎหมายทนายความนั่นเองแบบที่เธอเองก็ได้รับการช่วยเหลือตอนที่สู้คดีอยู่ทั้งคู่ได้เบนเข็มเลยครับเบนจากคุณหมอมาศึกษาต่อด้านกฎหมายและแน่นอนว่าเคลล่าและก็เคลลี่เนี่ยทำได้ดีมากๆเพราะว่าทั้งคู่ก็เรียนเก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อเรียนกฎหมายเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยแถมตอนนั้นสภาพจิตใจเนี่ยมันพร้อมแล้วครับมีแรงบันดาลใจอะไรอีกหลายๆอย่างเลยทั้งคู่ก็จบการศึกษามาได้ด้วยดีและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆคะแนนสอบของทั้งคู่เนี่ยตลอดการเรียนด้านกฎหมายเนี่ยมันใกล้เคียงกันเสมอมาครับปัจจุบันนี้ทั้งสองคนยังคงทำงานอยู่ในสำนักงานกฎหมายเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันอีกที่จะช่วยเหลือผู้คนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมเหมือนกับที่เธอเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนนั่นก็เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยรู้ดีที่สุดครับว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหนนะกับการที่ต้องรับผลกรรมจากสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้นนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่พี่แฮมคิดว่ามันมีความมหัศจรรย์ของพฤติกรรมฝาแฝดนะครับอันนี้เป็นความรู้ใหม่ของพี่แฮมเลยคือพี่แฮมรู้นะว่าฝาแฝดเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดความอ่านหรือว่ามีลักษณะนิสัยที่ใกล้เคียงกันเฉกเช่นกับหน้าตาของพวกเขาแต่พี่แฮมก็ไม่รู้เลยนะว่าระดับสติปัญญานะเช่นการทำข้อสอบเนี่ยถ้าเกิดเด็กเนี่ยทั้งคู่รักเรียนเหมือนกันอยู่ภายใต้ environment เดียวกันเนี่ยไปทำข้อสอบเนี่ยปรากฏว่าคะแนนก็ดันใกล้เคียงกันอีกครับเป็นอะไรที่เป็นความรู้ใหม่แล้วก็เป็นความมหัศจรรย์มากๆยังไงเพื่อนๆที่เป็นฝาแฝดนะครับที่เป็นแฟนรายการพี่แฮมเนี่ยมาแชร์ความมหัศจรรย์ทั้งในมุมของการสอบเนาะหรือว่าในมุมของพฤติกรรมด้านอื่นๆเนี่ยให้พี่แฮมฟังหรือว่าให้เพื่อนๆที่มาอ่านคอมเมนต์เนี่ยได้ความรู้กันไปด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะแบบตัวพี่แฮมเองเนี่ยมีพี่น้องแต่ไม่มีฝาแฝดและนิสัยเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันเลยนะครับน้องๆพี่แฮมทุกคนเรียนเก่งมากครับมีน้องทั้งเป็นหมอมีอีกคนนึงก็เป็นตัวแทนโอลิมปิกของประเทศไทยนะครับแต่พี่แฮมนี่คือเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่กุมขมับครับเรื่องของการเรียนดังนั้นพี่น้องกันเนี่ยบางทีโอ้โหเรื่องของการเรียนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับแต่ว่าฝาแฝดเนี่ยยังไงมาเล่าให้พี่แฮมฟังบ้างนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเป็นความรู้ไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่แฮมได้ส่วนใครที่อยากส่งต่อกำลังใจเป็นพิเศษนะครับอย่าลืมกด Super Thanks รูปหัวใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจส่งให้พี่แฮมโดยตรงได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่สะดวกนะส่วนใครที่ไม่สะดวกครับแค่แวะเวียนเข้ามาพูดคุยกันมาดูคลิปของพี่แฮมทุกคลิปคลิปไหนที่พลาดไปเนี่ยตามกลับไปดูให้หมดนะครับพี่แฮมก็จะดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่แฮมมากๆเลยเพราะว่าทำคนเดียวหาข้อมูลคนเดียวตัดต่อคนเดียวครับและถ้าสุดท้ายต้องมานั่งฟังคนเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เศร้ามากๆดังนั้นมาช่วยกันฟังเยอะๆนะครับดูแลตัวเองดีๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะวันนี้พี่แฮมขอตัวไปพักก่อนแล้วเพราะว่าใกล้จะ 6 โมงเช้าแล้วนะครับน่าจะมีพระออกมาบิณฑบาตแล้วล่ะสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ